กลุ่มมา อันดับแรกเลยต้องเอาศิษย์เก่าก่อนเพราะว่าท่านเคยเรียนอยู่ตรงนี้อย่างน้อยก็หกปี ท่านก็จะได้มาชื่นชมโรงเรียนวันนี้ ที่เชิญรบกวนทางศิษย์เก่ามาก็คือจะให้มา พูดคุยกันว่า ศิษย์เก่านี้จะจะมีรูปแบบวิธีการแบบไหนในการจัดทำผ้าป่า ที่ประชุมที่แรกตกลงว่าจะจัดวันที่สิบ สิบเอ็ด แต่บอกว่า มันจะหลายวันงบประมาณมันจะเพิ่มขึ้นถ้าเหลือแค่สองวัน ก็เลยบอกว่าเหลือวันที่สิบ วันที่สิบเอ็ดวันเดียว ถามว่าจัดได้ไหม ก็ต้องจัดได้เพราะว่า งานขึ้นเครื่องตั้งแต่วันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเอ็ดเขาก็จัดเหมือนกัน ของอำเภอ แสดงว่าเราไม่มีปัญหาในด้านในในด้านการจัดแต่รูปแบบเบื้องต้นก็คือวันที่สิบเอ็ดก็คือ แห่มาเนาะ มีพาตอนเช้าแห่มาครับ